ฝันว่าจั่งใด ปลาติ ตัวใดล่ะ เออ ใกล้มื้อก่อน สาธุแม่ เออ เอา พญานาคเอ้ย
ไปยอม บ๊ายบาย
เจ้าแม่นมันเนาะ เออ
อุตส่าห์นั่งบ่ได้เด้
เจ้าคือมันแต่พญานาค เออ บักพริกเป็นตาแซ่บแท้ เออ สุนาพญานาคละสอนแม่หลอด กินทานหาเจ้าตัวนี้ เออ กินกับตัวบักเขือ บักพริกลาวคืองามแท้วะ หมู่ขาดียังบ่มันเท่าลาว จักบาทละแม่ แม่เอ้ย นะ นั่งด้วยเนาะ 300 บาทนะ สาธุ แม่หลอด 200 มา คุณพ่อสนิท ดีผู้ง่าเด้เนาะ จักบาทล่ะ 300 เออ เอา ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพร เช้าวันศุกร์แล้วเด้อ มื้ออื่นเพ็ญ 10 เดือน 5 วันเสาร์ โอ้ ฮ้อนเอาเด้ วันเสาร์ เพ็ญ ฮะ บวงสรวงวันที่ 13 ตอน 13 มื้อฮื้อ เตรียมหมากไม้ เตรียมกล้วยอ้อยสร้อยปีมาบวงสรวงบูชาเพิ่น หมากไม้หมากไหลวันที่ 13 มาเฮ็ด เออ แม่บัวเลียนอาจเดช 300 ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชั ตุ โค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Vandāmi mayaṃ bhante, ārogyānaṃ kiccaṃ mayaṃ bāhukaraṇīyaṃ.
Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. Evaṃ hotu. ขอผลปรารถนาญาติโยมเป็นผลสำเร็จทุกประการเทอญ